ตีลี่ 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 ทำอะไร ไหน โชว์หุ่นสวยๆให้ดูหน่อยสิ ตีลี่ ว่าไง ว่าไง ทำอะไรเนี่ย ไก่ตัวนี้มาอยู่นำ ปี สิเข้า2 ปีละ บ่แม่นไก่ที่เลี้ยงมาเองหรือบ่ก็เพิ่นมาเองของเพิ่น ก็เลยเลี้ยงไว้ จักมาแต่ทางใดก็บ่รู้ เลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์ ฮู้ความฮู้ความแหน่ ไปไสก็ย่างไปนำ ไปนั่งอยู่ไสก็ไปนำ ก็เลยตั้งชื่อให้เพิ่นว่าตีลี่ เป็นไก่ตีหรือเปล่าก็บ่รู้ กินหญ้าดีดี บ่เคยเห็นไก่กินหญ้าจักเทื่อ เห็นแต่เอาอาหารให้กิน แต่อยู่นี่กินหญ้า กินไปเรื่อยๆ